บ้าก็ทั้งหลายมีปีซั์หลายมีโผกรัซัหลายทั้งมีแฟนแฟนบ่งหุจักพอในการทั้งหลายต่างแข่งกันและกันเมื่อกริสัเหล่านั้นบากันคนขวายเล่นไปตามกระแสงพบบุคคลเา่าใดโนบ่มีความบุญหวยละความโกรธและตัณหาในโลกใด พ้อมนมถึงปรัชนาไตยอันเป็นยีเพื่อของกนอทั้งหลายพอน้อมนมในมัจการพระเทละนุเทละเพื่อนธรรมณนีได้ไม่ข่าวผู้จนใจในธรรมต่อไปจังคีจังใจฟังคำเ้ืของคำปรลบุญกระดานะมหาตานาสตร ว่าด้วยผู้มีทรัพย์หลายเทวดาถามพูนถามพูนถามว่ากษัตริย์ทั้งหลายมีปีทรัพหลายมีโพกศรัพย์หลายทั้งมีแฟนแฟนวงจักพอในการทั้งหลายตั้งแข่งกันและกันเมื่อกษัตริย์เ่านั้นบากันคุนขวายเล่นไปตามกระแสงพบบุคคลเราใดนอบ่มี ความวน่วายละความโกรธและตัณหาในโลกใดถ้าผู้มีประภาเจ้าตัสอา่าบุคคลทั้งหลายสละเงินแดะสละลูกสละสัตว์เลี้ยงอันเป็นจีหักและบวชจำกัดราคาโทสะและอวิชาได้สินอาสวะแล้วเป็นพระอรหันต์บุคคลเหล่านี้เป็นบุคบุมี ผูม่มีความก้นขวายในโลกจะจุกกาลนาสูตรว่าด้วยสิริยนทีโลอเทวดาทุนทามว่า,าพาแต่พะมหาวีราเจ้าสิริยนทีโลอมีประตูเก้าประตูเต็มไปด้วยของปะสะอาทชื่อโลโลพาประกอบไว้เป็นเหมือนเปลือกตมสิริยนนั้นจะเล่นไปได้อย่างใด ้าผู้มีบระประเจ้าสัตว์ตวาพอจัดสนอเปลือกหนังจัดความพัฒนาและความโลภอันทั่วสามและพอถอนจันหาพร้อมดังหาได้สรีระโยนนั้นจะเล่นไปได้อย่างนี้เลยขอฝากไว้ครับังเอกาลียสังกสูตรว่าด้วยพระโอมีทรงเหมือนควางตาย เจวดาถามว่าพวกขน้อยพากันมาเฝ้ามาทูลถามพระองค์ว่าขอพระผู้มีประสงค์แยงแฟนเหมือนวางสายมีนอรลากายตมกวนมีความเบียนสันภายาหารน้อยบ่มีความโดเลเป็นเหมือนราสีและสร้างเชี่ยวไปตามดำพังบ่มีความม่วงในกามทั้งหลาย ว่าบุคคลดกคน,คนจากทุกได้อย่างใดถ้าพู้มีประปพเจ้าจัดจ่ว่าละกามหังคุณหังห้ามีมีใจเป็นที่หกบัณฑิตทั้งบัณฑิตประกาศใบแจ้งเล้วในในโลกบุกคคลละความพอใจในหูนี่ยอมดุคนจากคุกใดอย่างนี้่ถาถูกขอฝากไว้แกจะจุมมหลายเนาะ เอาไปคิดไปใจ่หนาฟังบอกเข้าใจฟังแล้วก็เป็นสุขแก่ทานทั้งหลายมีความสุขได้ยินในฟังคำสอนจากทานดู